เฮ้ยเธออย่าเพิ่งเล่นได้ปะ นี่ก็จะ
อ๋อจริงจัง
เฮ้ยเธออย่าเพิ่งเล่นได้ปะ
จริงจังผมจริงจัง
ทำไมอ่ะ
โอ้
พูดรู้เรื่องแล้วเนี่ยนี่ก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
เหมือนไหมเหมือนไหม
ก็คล้ายๆคือส่วนใหญ่อะเวลาโกรธอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นมันจะเป็นเวลาที่แบบ
เห็นปะแล้วบอกคนอื่นวีนเมื่อกี้ไม่วีนเลย
เฮ้ย <coughs> ไม่ใช่คือคือคือเวลาเวลาที่ผมอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่าเรากำลังตั้งใจทำงานอยู่แล้วหมายถึงว่าเขามาเล่นไงเขามาเล่นแบบไม่รู้จังหวะ
อ่า
สมมติว่าทั้งทีมกำลังแบบนั่งเครียดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วตอนฉันตั้งใจทำงานแล้วเธอมาเล่นล่ะ
แล้ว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 เขาก็เดินเดินเดินมาแบบ เดินมาแบบ อย่างเงี้ยผมก็บอกผมก็จะแบบเฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นหมายถึงว่ากำลังโฟกัสงาน
เออ
อ่
อยู่อย่า
เออ
อ่ะแล้วตอนฉันตั้งใจอ่ะ
เพิ่งเล่น ฉันก็ไม่เคยแกล้งเธอ
ตอนเขา
อันนี้
เลย
อ่ะลองจำลองสิ
ตอนหนูตอนหนูตั้งใจนะหนูก็ตั้งใจอยู่อะไรของหนูใช่ไหมพี่เขาก็จะมาละ
อ่า เออเออ
อ่ะอ่ะพอนี่หันไปเธอแป๊บนึง ทำหน้าแบบ
ไม่มีไม่มี
อย่างนี้เลย
คนบ้าจะทำได้อย่างงี้มีแต่ในละครเท่านั้นแหละ ชีวิตจริงไม่มีใครแบบอย่างนี้หรอก
ตึดึง
ก็ไม่แน่หรอกถ้าเป็นคู่นี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้โอเค
เออเอาจริงๆป่ะตอนเนี้ยฉันไม่รู้แล้วอันไหนเรื่อง